บสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ครับเรามาพบกับนะฮะนี่ครับ เหรียญโชคดี168ครับนะตอนนี้เป็นเหรียญรุ่นนิยมเลยนะฮะณเวลานี้พี่นะเป็นเหรียญที่สวยมากนะครับวันนี้ครับนะจะมาเป็นรายการจองนะครับนะเป็นรายการจองเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงนะครับทุกองค์เลยพี่นะครับวันนี้มีมาให้10องค์นะครับนะสำหรับรายการรุ่นโชคดี168นะครับนะเพิ่งพุทธาภิเษกเมื่อ 2-3 วันก่อนเองนะฮะ วันนี้ครับเรามาเปิดองค์ละ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งฟรีนะครับนะพร้อมจะส่งฟรีนะครับเราจะมาแกะทุกองค์เลยนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะ ถ้าใครยกคู่นะครับได้คู่ละ600นะพี่นะเพราะรุ่นนี้เพิ่งออกมาเลยบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับนะโชคดี168นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยแล้วกันนะครับนะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาชมรายการที่1เลยพี่ผมขยับแป๊บนะฮะนี่มาฮะ นี่ สวยครับรุ่นนี้สวยเลยนะครับนะองค์ละ350 บาทน้องขอบวกนิดเดียวครับนะเพราะค่าจะส่งด้วยนะครับบวกจากวัดนิดเดียวนะครับนะ บวกจากวัดมา50 บาทเองนะพี่แต่ค่าส่งนะครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะ รุ่นนี้จะเป็นอัลปาก้าซาตินนะพี่นะโอ้โหใส่ถุงซิปอย่างดีเลยพี่นะ ใส่ถุงซีนอย่างดีถุงซิปซีนอย่างดีเลย นี่ฮะซีนหนาด้วยนะพี่นะ ไปดูพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะ เป็นหลวงปู่นะเป่าเหรียญนะพี่นะ นี่ฮะไม่ต้องแกะซีนนะพี่นะผมไม่ต้องเก็บ จะได้ไม่ต้องเก็บอากาศไว้อย่างนี้นะพี่นะ นี่ฮะ องค์ที่หนึ่งเปิดมาครับสวยขนาดนี้พี่นะครับไม่มีได้ไงพี่350 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์137นะครับเลขค้นเบอร์137นะครับรายการแรก นี่ฮะสวยงามเลยพี่นี่ฮะ โอ้โหนะฮะ สุดๆนะฮะสุดๆครับ นี่ฮะ โอ้โหนะ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับนะ ลองเลือกชมดูนะพี่นะองค์ละ350 บาทนะพี่ยกคู่600นะครับ นะฮะน้องบวกมาแค่นิดเดียวพี่นะครับจากจองวัดนะครับมาฮะอะไรเลยก็ต่อพี่รายการที่สองครับ รายการที่สองครับมาดูเลข code number กันครับพี่ นะครับรายการที่สองนะครับ เฮ้ยสวยมากเลยรุ่นนี้สวยมาก นี่ฮะ รายการนี้เลข code number 192ครับ นี่ฮะเลข code number 192ครับนี่ นี่ฮะ โอ้โหนะ ตรงนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่นะครับนี่นะเหมือนหลวงปู่ถือเหรียญตัวเองก็แล้วนะครับ นี่ฮะ192นะครับองค์ที่สองนะครับ นี่ฮะ350 บาททุกองค์นะครับ สวยมากครับเหรียญสวยมากพี่รุ่นนี้นะครับ เนี่ยสวยจริงครับ มาดูกันต่อครับรายการที่สามครับพี่ชาย นี่ฮะโอ้โห รายการที่3สวยจริงๆครับรายการนี้ นี่ฮะ สวยมาก รายการนี้เลขโค้ดเบอร์ number เบิ้ลครับหมายเลข44ครับ นี่ฮะเลขเบิ้ลด้วยหมายเลข44พี่เนี่ยฮะ โอ้โหสวยจริงครับนะสวยจริงนี่ฮะ นะครับนะองค์ที่3เลขโค้ดเบอร์หมายเลข44นะครับนะ องค์ที่4ครับ นะครับลงยาแดงทุกรายการนะครับพี่ๆนะ ลงยาแดงทุกรายการนะครับนอกจากรุ่นพิเศษนะครับ นี่ฮะนอกจากรุ่นพิเศษนะครับ นี่ฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข7ครับ นี่ฮะองค์ที่4เลขค้นเบอร์หมายเลข7นะครับนะใครไวใครได้ครับพี่ๆนะฮะเลขสวยนะครับผมก็เปิดราคาเท่าเดิมที่นอกจากสวยจริงๆนะฮะ อีกเรื่องนะครับ <laughs> นี่ฮะเอาไปพี่นะครับ350 บาทเท่ากันครับนะ รายการที่4นะครับ รุ่นนี้ผมว่ามีมิติดีนะ นะครับมีมิติดีนะถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเคเลยนะครับนะ มาลุยกันต่อครับนะรายการต่อไปครับนะรายการที่5นะครับ รายการที่5โอ้โหรายการที่5เลขค้นเบอร์หมายเลข77ครับโอ้โห นะฮะแต่ละองค์พี่ทีเด็ดทั้งนั้นเลยเนาะเลขเนาะ นะครับ เอาละใครไวใครได้นะพี่ๆนะ นี่ฮะ ปีงูครับต้อนรับปีงูเลย นี่ฮะ เลขค้นเบอร์77ครับ Infinity นะครับไม่มีสิ้นสุดนี่ฮะ นี่ฮะ สวยมากนะครับสวยมากนะครับ นี่หลวงปู่ถือปากกาจารด้วยนะ เป่านะเป่าเหรียญนะฮะรายการที่5นะครับ77นะครับต่อมาครับรายการที่6ครับ นะถือว่าพี่ๆนะ ถือว่าพี่ทางทีม งานเนี่ยฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะทำซีนแบบนี้นะดูหนาดู สามารถเห็นได้ทะลุปรุโปร่งนะครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข66ครับโอ้โหเลขเบิ้ลพี่นะ446677มาที่เราหมดแล้วพี่นะใช่ไหม <laughs> นี่ฮะ โอ้โหรายการที่6นะครับนะถูกใจองค์ไหนพี่ปิดกันเข้ามาได้นะครับนี่ฮะ รายการที่6นะครับ ต่อมาครับรายการที่7ครับ รายการที่7ครับพี่ๆเนี่ย เลข code number อะไรครับนะรายการที่7นะครับป้าบโอ้โห120ครับ เลข code number 120ครับนี่ฮะรายการที่7นะครับ นี่ครับพี่ นะฮะสวยงามมากนะฮะสวยงาม นะครับนะได้มาแค่10องค์เท่านั้นนะครับพี่นะ ครับ10คน10ท่านนะ10บ้านเท่านั้นนะ นะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่รายการที่8นะครับ สวยเลยนะพี่เนาะสวยเลยนะครับรายการที่8นะครับ โอ้โหรายการที่8เปิดเลขออกมาครับ ป้าบโอ้โหหมายเลข90ฮะ นี่ฮะรายการที่8เลขโค้ดเบอร์หมายเลข90นะฮะ โอ้โหรุ่นนี้นะครับ นะเสียดายรุ่นนี้นะครับถ้าพี่จะทำเป็นรุ่นนะเป็นรุ่นแบบ หลายๆเนื้อเงินเนื้ออย่างเงี้ยน่าจะมัน นะครับน่าจะมันพี่นะ นี่ฮะ เลขคนเบอร์90นะครับนะ นี่ฮะ รายการที่8นะครับองค์นี้น่าสวยทุกองค์เลยครับนะสวยทุกองค์เลยนะครับต่อมาครับรายการถัดไปนะครับรายการที่9ครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะฮะอยากได้เนื้อเงินนะครับอยากได้เนื้อเงิน เนื้อเงินหน้าทองคำอะไรอย่างนี้ทักมาได้พี่นะครับเดี๋ยวผมถามทางวัดให้นะครับนะถ้าอยากได้จริงๆเนาะแต่ผมไม่ได้เอามาพี่ไม่ได้เอามานะครับ แต่ผมถามทางวัดให้จองให้ได้พี่นะเดี๋ยวพิเศษให้นี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่9เลข code number หมายเลข116ครับ เลข code number หมายเลข116ครับ นี่ฮะรายการที่9นะครับ นี่ฮะสวยทุกองค์ครับพี่รุ่นนี้นะโชคดี168เนี่ย นี่ฮะรายการที่9นะครับ168แปลว่ารวยทางเดียวครับนะรวยทางเดียวพี่168เนี่ยแปลว่ารวยทางเดียวนะครับ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับนะรายการที่10ครับ รายการที่10นะฮะเปิดออกมาครับ รายการนี้เลข code number 110ครับ นี่ฮะเลข code number 110ครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับรายการที่10รายการสุดท้ายแล้วพี่นะเลข code number 110นะครับ นี่ฮะรายการที่10นะครับนะเดี๋ยวน้องทวนให้รอบหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวน้องทวนให้รอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะรายการที่10 110นะครับ มาฮะเดี๋ยวเราทวนให้นะรายการที่1นะครับจะเลข code number หมายเลข137ครับ หมายเลข2เลข code number 192ครับ หมายเลข3เลข code number 44ครับ หมายเลข4เลข code number หมายเลข7ครับ องค์ที่5นะครับเลข code number 77ครับ นะครับ77นะครับรายการที่5นะครับ องค์ที่6นะครับหมายเลข66ครับ นะฮะองค์ที่6หมายเลข66นะครับ องค์ที่7นะครับหมายเลข120ครับนะฮะ120นะครับรายการที่7นะครับ องค์ที่8หมายเลข code number 90ครับ นะองค์ที่8เลข code number หมายเลข90นะครับ องค์ที่9เลข code number หมายเลข116ครับ116นะครับรายการที่9นะครับ องค์ที่10องค์สุดท้ายนะครับหมายเลข code number 110ครับ นะ110นะครับนะรายการที่10นะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับนะวันนี้ก็มีอยู่10รายการนะพี่ๆนะชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์เบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับ